ตำบลสุขไพบูลย์เนี่ยก็เล่าว่าขณะที่ตัวเขาอยู่หลังบ้านนะคะเขามองออกมาเห็นนายธนาโชติผู้บาดเจ็บขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างมาจอดที่หน้าบ้าน แต่ทันใดนั้นเนี่ยคุณผู้ชมเขาก็ทรุดตัวลงกับตัวรถแล้วตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ พอผู้ใหญ่บ้านเดินไปดูใกล้ๆพบว่ามีเลือดไหลเต็มเลยค่ะ แล้วนายธนโชติก็บอกว่าถูกปืนลั่นใส่ ตัวเขารีบโทรแจ้งหน่วยกู้ชีพอบตสุขไพบูลย์ให้มาช่วยเหลือ แต่จังหวะนั้นนะคะกลัวว่าจะไม่ทันการ ก็เลยพานายธนโชติเนี่ยขึ้นรถกระบะขับมาส่งที่โรงพยาบาลเสริงสางด้วยตนเอง ระหว่างทางสอบถามว่าเกิดอะไรขึ้น ผู้บาดเจ็บบอกว่ากำลังจะนำลูกปืน
ตีเนี่ยตีอันเนี้ยเอามาตีไม่ได้เอามาเล่น
ขออภัยค่ะจะนำปืนลูกซองยาวและปืนอัดลมเนี่ย
เอามาตี
จะไปยิงนกยิงปลานะคะ
เอามาตี
ระวางไว้ที่บริเวณตัวพ่วงข้างรถจักรยานยนต์
กวน
แต่ขณะนั้นกำลังขี่รถไปรถพ่วงข้างเนี่ยเกิดตกหลุมบนถนน
ทำอะไรก็กวนทำอะไรก็กวน ทำกับข้าวอยู่
ก็ทำให้ปืนลูกซองยาวที่บรรจุกระสุนไว้แล้วเกิดลั่นีใส่ที่ตัวของเขาเองเนี่ยจนได้รับบาดเจ็บค่ะ
ตีอันเนี้ยต ตี วันนี้แม่ก็มารับแล้ว
ออกมาก็เขาเขาพบอยู่ที่มอไซค์แหละมอไซค์พ่วงข้าง ก็เลยตอนแรกก็โทรหารถ อบต
ตีเลยอยู่กับแม่ใหม่นี่จะดื้อนะ
ตำรวจก็มาไม่ทัน
ดื้ออย่างนี้นะแม่ใหม่ตีนะ
คือคือผู้บาดเจ็บนี่โดนโดนอะไรครับ
นี่นะ
เขาว่ากระทำปืนลั่น
เป็นปืนประเภทไหนพี่
อันนี้ลูกซองยาว
เข้าเข้าบริเวณไหนครับ
ใช่โคใต้หน้าอก ใต้เท้า
อืมเนี่ยหลังแพทย์โรงพยาบาลเสริงสางประเมินอาการนะคะพบว่าผู้